ปวาจิโตสัพพเวรมติกันโตเนพุโตจตุ
สาธุโนภันเต อะยัง อะยัง พุทธัสสะ พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปูชนัตถายะ สีมานิ
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่สงฆ์
แก่สงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายลูกนิมิต
แห่งปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสัง
ถ้าเธอสงสัยที่ฉันทำว่าทำทำไม ที่มา ดูแลมาสนใจเธอทุกวัน ต้องการอะไรถึงได้คอยมาห่วงใยกัน บอกเธอตรงๆว่าฉันมีความในใจ การที่ใครคนหนึ่งจะทำอะไรอะไรดีๆเพื่อใครสักคน มันต้องมีอะไรอะไรที่เป็นเหตุผลใน
โอ้ปิดแผ่นหนึ่งนี่
โอ้ของโยมติด
อลามเต็มเลยนะเนี่ย
นี่ตัวนี้สว่างสว่างอันนี้ของโยมเลยเจ้าค่ะหลวงพี่
เออ เออ เออ
หลวงโยมเป็นเขาเรียกอะไรนะ
<laughs> ดีแล้ว
โยมเด็กเส้นได้สองอันเลยเจ้าค่ะ
อ๋อ
ไม่หรอกให้พี่ประสิทธิ์ด้วย
เออเออใช่ ต้องมีลูกนี้นะถึงจะเป็นอุโบสถได้พระถึงจะบวชได้ <laughs> ต้องมีลูกนี้สำคัญ
ลูกนี้ไปลงเลยใช่ไหมคะหลวงพี่
ใช่ใช่ลูกนี้ก็ไปทุกวัดเลยแล้วก็ไปลงที่อังกฤษเหมือนเดิม
ลูกนี้อยู่วัดเรานานเท่าไหร่
ก็สองสามวันเนี่ย
สองสามวันเอง
เออ
เอา
นี่แหละก็เวียนทุกวัดสุดท้าย อ๋ออันนี้ มีที่เดียวแผ่นใหญ่นะนี่ เออ อืม ลุยเลยเหรอ นะ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเขา เขาปิดนิดนึงแผ่นใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วย เออเออเออ เออเอาเลยเอาเลยโอ้แค่นี้ก็สวยสุดยอดแล้ว อืม อ่ะได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้โหแผ่นนี้ ก็ต้องแบบใช้สมาธิหน่อยเพราะว่าแผ่นบางแล้วก็โดนลมแล้วก็พอโดนลมก็อาจจะนั้นได้ ใกล้ๆเลยพี่ใกล้ๆเลยนั่นแหละ นั่นแหละ เออ นี่แหละ แผ่นทองนี้ก็จะอยู่ใต้ดินไป ตลอดกาลนานเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นปี เพราะว่าอุโบสถก็คือว่าที่นั่นบวชได้แล้วคราวนี้ ถ้ามีลูกนี้ไปฝังก็สามารถทำพิธีสงฆ์ได้บวชได้ อะไรนะ ใช่ลูกตรงกลาง อืมอืม อ่า กี่กับกี่กับถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีการสวดถอนนี่ก็ยังอยู่นะ เออ พัทธสีมาก็ยังอยู่ถ้าไม่มีการสวดถอน อ่า พี่ธานิกรโยมจ้ะเพราะว่าแผ่นใหญ่เดี๋ยวติดยากจ้ะจ้ะ ยุโรปเราก็มีโบสถ์ไม่ไม่กี่โบสถ์ทุกวันนี้ มีโบสถ์ที่บวชได้นะทำพิธีได้นะที่โตตรงต้องถูกต้องตามพระธรรมวินัย อ่าหลวงป้า อึ๊บโอ้โห
ติดไวๆช้าแล้วหล่น
อืม
นี่มีการันตีเต็มมือเลยอะ
เออ
โอ้โหสวยมากเลยท่าน
ท่านก็อยากให้แบบว่าสีทองทองก่อนไปวัดอื่นนะ เพราะว่าอันนี้รับมาจากเนี่ยเดนมาร์กเลยตรงมานี่แล้วก็ไปวัดอื่นต่อจนครบยี่สิบแปดวัด
ดีนะเต็มหน้าเลย
<laughs> เออยมป้าอ้าวดูฝีมือยมป้าเลย
สุดยอดเลย
เป็นทองเปลวแท้นะทองแท้อืม แผ่นทองอย่างดีทองแท้
โชคดีนะ
อืม
ลงจะได้ของคืนหล่นปุ๊บตรงนั้น
อานิสงส์ที่เราได้ทำสร้างโบสถ์เลยนั่นนี่
โอ้ยสาธุเจ้าค่ะ
แล้วก็ระดมทุนนี้เห็นสองคนไหมระดมทุนนี้สามารถซื้อวัดได้หนึ่งวัด อยู่ฮัมบวก
ระดมทุนนี่นะเจ้าค่ะ
เออระดมทุนติดนี้เนี่ย ระดมทุนติดลูกนิมิตนี่ เออ ซื้อวัดฮัมบวกได้แล้วหนึ่งวัด เออเพราะว่าการการระดมทุน ดวงแก้วดวงนี้ เออ ฮัมบวกเป็นล้านเลยนะฮัมบวกเออเออเออ
โชคดี
เออเออ อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาสาธุยมปะอ่าอ่า ไหน เออเออเออ พี่ไม่ไม่ทานี้ก่อนล่ะ บางทีอาจจะไม่ติดนะถ้าไม่ทานี่ เออเออ อืม โอ้โห โอ้ทองเลื่อมเลยเลื่อม นี่แหละบุญใหญ่
คู่บารมีเลยค่ะ
เออ
Purchase your tracks today.
ได้ ได้สร้างโบสถ์ให้คนได้บวชได้เพราะว่าพวกเราเออ อนาคตอาจมีฝรั่งบวชเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันก็ได้
น่าจะ
เออ เพราะว่ามีโบสถ์แล้วบวชได้แล้ว
มีระดมได้ตั้งสองวัด
เออ
ป้าอย่างเงี้ยเราขอมานั่งเฝ้า
เออ อ่ะโยมหอมโยมหอม อยู่อยู่อยู่ <laughs> น้ำหอมทานั้นหรือยัง ทาทาที่ให้ติดหรือยังไม่ได้ทาก็จะติดยากหน่อยนะพี่ ใช่ อ่าอ่าโอเคอ่าอ่า จ้าจ้า ไม่แน่อนาคตตัวเองเกิดมาเป็นผู้ชายอาจได้มาบวชโบสถ์นี้ก็ได้นะนี่ <laughs> เออ อาจได้มาบวชโบสถ์ที่นี่ก็ได้นะ <laughs> เออ
Purchase your tracks today.
อ่าสาธุสาธุ อ่าสาธุ อ่าสาธุอ่ะ เอาบุญเอาบุญสถาปนาโบสถ์กัน อืม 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 เออ อืม เอา ฝากสร้างโบสถ์ไว้ใน ใน เอ่ออังกฤษ
ลูกลูกแก้วอยู่นี่เป็นอีหยังจังเอาแผ่นทองไปไว้ห้องฉัน มันมาถือกหลักได้ค่ะเนี่ย
หืม
ลูกแก้วอยู่ไสลูกแผ่นทองก็ต้องอยู่หัน
อ่า
อย่ามาสอนพระหลายสู
<laughs> เออ นี่แหละท่านอยากให้แบบทองไปอยู่วัดอื่นนะพอพอตะเวนไปวัดบาวาเรียตะเวนไปวัดฮัมบวร์ก
ทั่วยุโรปเนาะทั่วโลกทั่ว
ก็ก็จะได้สีทองไปหมดเลย
โอ้ดีมากดีมากที่ถ่ายวิดีโอด้วย
อืม
ไม่ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายถ่าย
ถ่ายถ่ายตรงแบบก็อย่างเดียว
ถ่ายถ่ายถ่าย ถ้าใครไปลอนดอนได้ก็ไปนะวันวันที่เขาแบบ เอ่อฝังลูกนิมิตอะ ลอนดอนเออเพราะว่าเอเอจะพาไป เอมีรถตู้พาไปแล้วเอนำเที่ยวได้ เออ อ่าสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
โอ้โห ปิดทองแผ่นใหญ่ที่สุดในยุโรป เออ นี่ พอไปถึงวัดอื่นนี่ทองทั้งลูกเลย
ทองทั้งลูกเลย
เออ
เกิดจากนิมิตของเราใช่ไหมคะ
เออ ทาทานี้ก่อนนะจะได้แบบติดติดหน่อย ทานี้ก่อนนะเออ ให้สว่างทั้งลูกเลย
ฟ้า
เออ
ท้องเต็มเลย
ฝังอยู่ในดินตลอดพันปีหลายพันปีก็
หลายพันปีค่ะ
ก็มาบวชกันอยู่เหมือนเดิม
มันเป็นแลน
อืม
อันที่คนขอ ลูกแก้วนี่ไหม
เออ ถ้าเกิดไม่มีการสวดถอนก็จะอยู่อย่างนี้นะ
ไม่รู้อ่ะท่านส่งมาให้
จ้า
คือมันพี่กินอยู่ไหม
จ้า
พี่แล้วค่ะหลวงพี่ได้สิมาเอาเนี่ย
จ้า ค่ะค่ะค่ะได้ได้
ลูกครอบครัวละแผ่น
อ่ะอธิษฐานดี
ไอ้นั่นคือคนละแผ่นอยู่แต่อันนี้ครอบครัวละแผ่น
ๆอ้าวอธิษฐาน
ได้กี่แผ่นนึงเท่ากับสิบแปดแผ่นแล้วไหม
หลวงพี่ท่านเอาทองทองแท้นะพี่ทองแท้นะนี่ เออท่านซื้อมาแบบเกรดดีเลย
เราลืมมาบูชากับหลวงพี่ว่า
เออ
พี่ยังคิดอยู่เลยเอ๊ะหลวงพี่จะมีแผ่นทองเขาไปเขาพากันไปปิดทองเบอร์สมอง
ที่ที่
ผมยัง
เรียนอะเจ้าค่ะ
อ๋ออ้าวไม่บอกเนาะเออ
อุ้ยแต่หนู
เออเออเออ
จิตอยู่
สมัยหน้าฉันมีเงินของ
อนาคตอาจได้มาบวชนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย วัดเราจะมีบวชไหมนี่
นี่ ทำอย่างนี้
เออฉลาดมา โอ้โหฉลาดตอนเนี้ยนะ
เออ
อะไรมาขึ้นมาโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหโอ้โหตอนนี้นะเนี่ยโอ้ย
อ้าวสาธุอธิษฐานจิตเอานะน้องชายจะได้หายนะเออ
ฉลาดว่ะ
เออ เออ
เอาตรงนี้แหละขอหน่อยเร็วแปะเลยดีกว่า
เออ เหมือนกับเราสืบทอดอายุพระศาสนานะนี่ พระบวชได้ถ้าไม่มีลูกนี้พระก็บวชไม่ได้นะไม่มีเขตนิมิต
คุยมาอีก
ไม่มีที่ทำสังฆกรรม
ที่ปทุมตอนที่กำลังสร้างใหม่ๆ
อ๋อ
ที่ไปถวายพระองค์เล็กๆแล้วได้องค์ละหมื่นแล้วถวาย
เออ
ท่านให้ไอ้นั่นมา
เออเออเออโอ้เยี่ยมเลย
ไอ้รุ่นดูดซับ
เออโอ้โห
ตอนนั้นโยม
พี่เขาคืนเฉยแต่เราคืนได้ด้วยเหรอ
นั่นแหละ
องค์อยู่เก้าองค์แล้วได้พระสามสามรูปพระทองคำพระที่เลี่ยมอ่ะ
เออเออสาธุสาธุ
แถวปทุมไหมฮะ
เออ ตอนนี้บวชวัดเราบวชเป็นหลายพันคนหลายพันรูปแล้วนะเราได้บุญตลอดเลยนั่นน่ะ
แล้วตอนนั้นกำลังสร้างใหม่อ่ะเนาะ
เออ
ยังเป็นกลางทุ่งอยู่เลย
เออ
ศาลาอะไรแก้วอะไรที่โยมไป
เออเอาสาธุ เออสุขภาพแข็งแรงนะแข็งแรงแข็งแรงสมปรารถนา
เออแปะสลับ
อะไรแก้วอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว
อืมใช่ใช่
ทั้งใบเลย
มันยังไม่เรียบเลยไง
เออ สุดยอดสุดยอด
ไปทำที่นี่อ่ะ
<laughs>
ของสวยเลยชนกันเลย
โอ้เหมือนพี่ไปที่อินเดียเลยเอาหัวไปชน
Genau, ja.
พี่เขาถามว่าทำไม
อืม
เอาเอาหัวไปชน
อ้าวโมทนาขอบคุณมากโยมป้าแข็งแรงแข็งแรงจ้าจ้าจ้าสาธุสาธุ
พี่ยังขอทองได้ไหมแต่แต่หลวงปู่ที่บ้าน
ได้ดวงแก้วลูกนี้ได้มาพิเศษนะนี่
ขอไม่ได้ต้องให้ให้โยมด้วย
ในตำนานได้มาพิเศษนะหลวงหลวงพ่อจะเอาไว้เจดีย์นะนี่
ครับ
เออ
แล้วคือขอสามอัน
ได้ได้ได้ตามสบายตามสบายไปไป
พี่ต้องให้โยมเอง
ไม่เขาเอาแปรงอะ แปรงคล้ายๆกับแปรงแปรงผู้กันอะมาปุ๊บปัดปัดมันก็เรียบ ใช่ เรียบกิ๊บเลยล่ะถ้าเอาผู้กันมาเนี่ยเรียบกิ๊บ ได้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  ได้ได้ ทองทั้งลูก
ทองทั้งลูกเลยพี่
เออ เออ โอ้โห โอ้โหสวยสวยเป็นทองทั้งลูก เออ เอาข้างบนอ่ะเหนื่อยไหมนะข้างบนอ่ะ เหนื่อยไหมนะ เออ โอ้โหสะอาดเลย อืม เอี่ยมเอี่ยมเอี่ยม โอ้โหยิ้มออกมามีทองเลย <laughs> เหรอ อ๋อ อ๋อเออเออเออนึกว่านึกว่าแผ่นทองตรงนี้เอาไปติดฟันด้วย <laughs> เออ จะไปสร้างโบสถ์ที่ลอนดอน สร้างแล้วแหละแต่ว่าทำเป็น สาสามารถบวชพระได้ ตามพระธรรมวินัย
ค่ะ
นิมนต์พระมาจากเมืองไทยโอ้โห
มานี่
เยอะเลยใช่ใช่ มาสวด
ค่ะ
นั่นแหละโอ้ยแผ่นของโยมสวยนะนี่
นั่นแหละสวยเลยแผ่นใหญ่นะ
เออ
แต่งตรงนั้นสวยเลยนะ
เออแผ่นนี้สวย
ตรงนั้นมันแบบ
เออเออ แผ่นนี้ก็จะอยู่กลางโบสถ์แบบนี้แหละ
ค่ะ
อยู่ยาวนานเลย
ค่ะ อืมอืมสุดยอดเลย
เออ สาธุสาธุ
สาธุโอ้ อันนี้ยิ่ง งามเลย
<laughs>
งามใจเออ
เออเออเออ
อิตาลี อ๋อเหรอสาธุมีใคร
เป็นกองกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอให้โยมมีความสุขความเจริญคิดปรารถนาสิ่งใดสม
โอ้ทองเลื่อมเลยสวยเลย
เขา
คืนคืนนี้ว่างมานั่งสมาธิด้วยกัน
อธิษฐาน
อธิษฐาน
สวย
ที่สายทองค้างนะ
ลูกนิมิต
ค้างนะ
ลูกนิมิตดวงเอก
อธิษฐานตรงนี้ด้วยกันไงลูกนิมิตอยู่ด้วยกัน
นิมิตดวงเอกดวงนี้นี่ ไปลงในกลางอุโบสถของวัดพระธรรมกายลอนดอน แล้วก็ แล้วก็ ทำเพื่อซื้อวัดสองวัด
ได้วัด
ดังนั้นอันอันนี้สงส์ใหญ่
สองวัดโอ้โหได้สร้าง
ซื้อวัดได้สองวัด
โอ้สาธุ
บุญ บุญพิเศษของดวงนี้ ได้วัดสองหลังเลยนะโยมอธิษฐานดี
อธิษฐานเลยถ้าลูกรวยลูกจะไปสร้างวัด
อืม
ลอนดอนสาขาสอง
เหลืองทองอลามออกออก เงาวับเงา
ก็ ถือว่าเป็นลูก ระดมทุนซื้อวัดได้ <laughs> แล้วก็
ออกเป็นแสงเป็นเป็นเพชรเป็นทองเพชรเลยอ่ะเงาอ่ะ
แล้วก็เอาไปทำแบบพิธีกรรมของพระอะนะ นิมนต์พระเถระมาจากเมืองไทยเนี่ยน่าจะเยอะนะเหมือนเหมือนที่ เหมือนที่เบนารักษ์อะนะ มาสวดให้ถูกต้อง ตาม
เอาใหม่พี่
เออตามพิธีกรรมของสงฆ์ พี่เพนมาได้ไง อืม
Danke, gut, hoffe geht auch gut. สบายดีไหม สวยมากๆก็โอเคมาก
ลุง เอาพี่เพนมาจากไทยเหรอ
ค่ะมาได้อาทิตย์กว่าแล้ว
อ๋อโอเค
บินตรงเลยเนี่ยบินตรงมาได้
โอ้ ยัง ยังแต่งตัวเท่เหมือนเดิม ผมทรงเดิม
สามสามอันสามอัน
แล้วกันใหญ่อันหนึ่ง มันปิดไม่ได้เลย
<laughs>
พี่เลยเอาแผ่นนี้
อืม แผ่นนี้จะอยู่คู่กับโบสถ์ของลอนดอนไปนานเท่านาน เออ ความพิเศษของพัทธสีมาก็คือว่า ไม่ว่าจะอยู่นานแค่ไหนก็ยังคงอยู่ จนกว่าจะมีการสวดถอน แม้ผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปีก็ยังอยู่นะ ถ้าพระไม่สวดถอนนะก็เป็นเขตสีมาเหมือนเดิม อืม
แล้วแต่ เอาเอาเอาตรงนี้ด้วยเรียกเรียกมาตรงนี้ด้วย
โอ้ยรักเลย สวยสวย เรียบเลย
ดวงแก้วดวงนี้จะไปทุกวัดเลยนะยี่สิบแปดวัดพี่ ใช่ใช่
รู้สึกเราเคยปิดครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ก็ตอนนั้นของบาวาเรีย ใช่
ประวัติศาสตร์ชีวิตติดทองแผ่นใหญ่ที่สุด
<laughs>
คนอื่นเล็กไม่เอาเราไม่ใหญ่
เออจะได้เหลืองเลยโอ้ยเหลืองเงี้ยไม่ว่าเสริม
เราไม่เราเล็กๆเราไม่เอา ใหญ่ใหญ่ ใหญ่เลย เล็กเสร็จแล้ว ดวงนี้ของพ่อท่าน ท่านตั้งใจไว้
โอ้พี่เพนมาปุ๊บได้ได้สร้างบุญใหญ่เลย เออ เขาเขาไม่รู้ โอเคแล้วเอากันอันนั้นทับอ่า
Purchase your tracks today.
อืม <laughs>